บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ มันมีคำในกฎหมายอยู่คำหนึ่งนะครับ เขาเรียกกันว่าผู้เสียหายนะครับ ผู้เสียหายแน่นอนนะครับ ก็คือบุคคลที่ต้องได้รับบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากผู้กระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งอ่ะอย่างเช่น ผู้เสียหายด้วยกับการถูกต่อยอ่าเนี่ยประกอบความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ผู้เสียหายด้วยกับการถูกโกงนะผู้เสียหายด้วยกับการถูกชำเรา ผู้เสียหายด้วยกับการถูกแตะอังอนาจารนะครับไอ้อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นผู้เสียหาย แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็จะมีคำว่าผู้เสียหายโดยนิตินัย หมายความว่าอะไร หมายความว่าบุคคลนะครับที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายคนเนี้ยนะครับไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิด หรือไม่เป็นผู้ใช้ไม่เป็นผู้สนับสนุนให้บุคคลเนี่ยไปกระทำความผิด แล้วก็นะครับเอ่อแล้วก็ไม่เป็นการกระทำที่มีวัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมายนะครับอ่ะมาดูมาดูฎีกานะครับ บอกอย่างนี้งงนะ ผมยังงงเลย <laughs> ไม่งงหรอกนะครับ เอามาดูนะครับฎีกานี้เก่านะ แต่ว่ามันก็คลาสสิกแล้วนะฮะ ของเก่ามันก็คลาสสิกรวมไปจนถึงฎีกาด้วยนะฮะ เก่าหน่อยแต่ว่าก็เป็นมาตรฐานนะ มาตรฐานของของนักกฎหมายที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ยุคยุคนู้นมาเลยนะครับ เป็นฎีกาวินเทจนะฮะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งทับสองสี่เก้าสามนะ วินเทจพอไหมสองสี่เก้าสามนะ <coughs> เอ่อคือเรื่องมันงี้ จำเลยกับพวกเนี่ยนะครับ มาหลอกขายแบงค์ปลอมให้กับผู้เสียหาย ในกอสมมุติในกอเป็นผู้เสียหายนะครับ เออเบื่อชื่อในกอนะไม่เป็นไรในกอแล้วกันอ่าจำเลยเนี่ยกับพวกเนี่ยมาหลอกมาหลอกขายแบงค์ปลอมในกอนะครับทีเนี้ยไอ้กอเนี่ยเขาก็รู้ว่าเป็นแบงค์ปลอม แต่ก็ซื้อเพราะอะไรอ่ะซื้อจะเอาไปใช้จำเลยบอกโอ้โหพี่พี่เหมือนกริปเหมือนกริปของแท้ผมทำกับมือเลยนั่งนั่งอะไรทำบล็อกสกรีนหลังบ้านเลยนะครับก็บอกเออให้เหมือนจริงเว้ยเดี๋ยวเอาไปเอาไปเติมน้ำมันดีกว่าไปเติมตอนดึกๆเติมแบงค์ร้อยเนี่ยเด็กปั๊มไม่ค่อยรู้เติมตอนดึกๆให้แบงค์ร้อยไปทำยับยับยุยู่หน่อยนะครับหาปั๊มบ้านๆเนี่ยนะครับปั๊มปั๊มหลอดอะไรเงี้ยนะก็เติมห้าร้อยก็ให้แบงค์ห้าร้อยปลอมไปหรือแบงค์ร้อยปลอมไปก็ว่าไปนะครับไอ้กอก็เลยซื้อมานะครับตอนหลังเนี่ยนะครับไอ้กอก็ไปฟ้องนะครับว่าเอ่อจำเลยกับพวกเนี่ยมาฉ้อโกงมาหลอกศาลบอกว่าไม่ได้เพราะถือว่าไอ้กอเนี่ยนะครับก็มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดในการซื้อแบงค์ปลอมนะครับเพราะตัวเองก็จะเอาไปทำความผิดเหมือนกันแล้วก็แบงค์ปลอมที่ซื้อขายกันเนี่ยนะครับมันก็เป็นการซื้อขายสิ่งของผิดกฎหมายซึ่งเป็นการสัญญาซื้อขายที่มีวัตถุประสงค์ต้องห้ามด้วยกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นศาลบอกว่า ไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ไอ้กอไก่เนี่ยไม่สามารถมาแจ้งตำรวจหรือไม่สามารถมาฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีจำเลยกับพวกในข้อหาฉ้อโกงได้เห็นไหม รู้อยู่ว่าเขาทำผิดก็ยังไปซื้อเขารู้อยู่ว่าเขาทำผิดก็ยังไปสนับสนุนเขาแบบนี้กฏหมายบอกเองไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับ มาดูต่อนะครับ นี่ละกัน ห้าหนึ่งเจ็ดสองปีห้าสี่นะครับ ผู้เสียหายเนี่ยนะครับเขาก็ไปฟ้องศาลไปแจ้งตำรวจบอกว่าถูกจำเลยเนี่ยนะครับหลอกหลอกว่า สามารถจะวิ่งเต้นอัยการกับศาลเนี่ยนะครับ เพื่อล้มคดีแล้วก็ให้ประโยชน์กับผู้เสียหายได้นะครับผู้เสียหายเป็นโจทก์ไปฟ้องนะก็คือไปหลอกลวงไปฉ้อโกงเนี่ยนะครับ แล้วก็ศาลบอกว่าเนี่ยเห็นไหม การที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะ คือคือคือไอ้คนมาหลอกเนี่ยมันไม่ได้ไปวิ่งเต้นหรอกมันมาหลอกไงมาหลอกเฮ้ยผมรู้จักกับผู้พิพากษาผมรู้จักกับตำรวจผมรู้จักอัยการเอาตังมาเดี๋ยวผมล้มคดีให้พอมันเอาตังไปปุ๊บมันก็หนีหายเข้ากลีบเมฆไปเลยไอ้นี่ก็คงติดคุกอ่ะแล้วก็มาโวยวายเนี่ยก็มาแจ้งตำรวจมาฟ้องศาลว่าไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันหลอกผมนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเห็นไหมเขาก็รู้ว่าการที่จะไปติดสินบนศาลเนี่ยหรือติดสินบนเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยมันก็คือผิดข้อหาติดสินบนอยู่แล้วแต่ก็ยังเอาเงินเนี่ยยอมให้เขาไปก็ถือว่าอะไรถือว่าตัวเองเนี่ยมีมีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการที่จะสนับสนุนให้คนอื่นเนี่ยไปกระทำความผิดฐานติดสินบนเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเองเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยไม่มีสิทธิ์ ฟ้องศาล ไม่มีสิทธิ์ไปแจ้งความร้องทุกข์ฐานฉ้อโกงอะไรก็ว่าไปเพราะอะไรเพราะกฎหมายถือว่าคุณมาศาลด้วยกับมือสกปรกนะครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวพวกนี้นะครับก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ผมว่าน่าสนใจนะครับเรื่องของผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับทิ้งท้ายก็คือว่าการจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลเนี่ยคุณจะต้องไปศาลด้วยกับมือสะอาดไม่ใช่มือเปื้อนเลือดหรือว่าไปศาลด้วยกับมือสกปรกเนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้นะครับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์